นิ้วทั้งห้า แยกกันอยู่ บ่งบอกถึงความไม่มีความสามัคคีกัน ไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ครูจะนับ1 ถึง 3จากมือของครูที่แบที่กลางอยู่จะกลายเป็นกำปั้น นี่คือความเข้มแข็งของพวกเราชาวบ้านไผ่ประถมศึกษา ให้ทุกคนเงียบ ยืดตัวตรงและหลับตาลง 1 2 3เมื่อวันที่เรา ได้ลืมตาออกมาดูโลกใบนี้ มีบุคคลสองคน ที่คอยเฝ้าดูแล ให้ความรัก ความห่วงใย เลี้ยงดูเรามาจนกระทั่งถึงวินาทีนี้ หลายท่าน ได้มาอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราณค่ายลูกเสือชั่วคราวแห่งนี้ หลายท่านไม่มีโอกาสได้มาดูพวกเราในการแสดงในวันนี้ หรือแม้กระทั่งหลายท่าน อาจจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ไปแล้ว ลำดับต่อไปครูขอเชิญชวนพวกเราทุกคน นั่งสมาธิ ระลึกถึง พระคุณ ของบุพการีของพวกเรานั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ คุณจะนับ1 ถึง 3อีกครั้งขอให้เงียบนั่งสมาธิหลับตายืดตัวตรง1 2 3
บุญ คุณแม่พ่อ ควรย่อยก ใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนเขา พระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เนื้ออุ่นแม่ยานแต่เจ้าหลงผิด ให้คนบงการชีวิตแล้วบ่คิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าหลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้ากลับมาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ให้ น้ำตาไหลบุญบุญ ระวังไว้เด้อคุณ บาปกรรม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่เมื่อซ้ำใบลานทรมานอีหลี ปากสมูเข็มน้อย ฮ้องให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้าคิดเบิ่ง มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสัมใบลานทรมานอีหลี ปากสมูเข็มน้อย ฮ้องให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้าคิดเบิ่ง ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้า คิดเบิ่ง
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวยาน เล่าเรื่องสั้นที่มีคติ และปิดการชุมนุมรอบกองไฟขอกราบเรียนเชิญครับ
พี่น้องลูกเสือ ครูคนลูกเสือคนหนึ่ง ไปงานชุมนุมลูกเสือที่ค่ายวชิรวุฒิไม่ต่ำกว่า 30 ครั้ง วิทยากรชุดนี้ นับว่าเป็นวิทยากรที่ดีที่สุดในประเทศไทย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะวิทยากร ยอดเยี่ยมจริงๆยอดเยี่ยมจริงๆปรบมือให้กับคณะวิทยากรทุกท่านครับ อ้าวฟัง